สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรียนแนวเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในหัวข้อเรื่องสารและการจำแนกสารธาตุและสารประกอบและสารละลายค่ะ สารและการจำแนกสารนะคะ เรื่องที่หนึ่งสมบัติของสารและเกณฑ์ในการจำแนกสาร เรื่องที่สองสมบัติของธาตุสารประกอบ สารละลายและการผสมค่ะ ค่ะ คุณสมบัติของสาร และเกณฑ์ในการจำแนกสารคุณสมบัติของสารหมายถึง ลักษณะเฉพาะตัวของสารเช่น เนื้อสาร สี กลิ่น รส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความเป็นกรดเบส เป็นต้น สารแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเฉพาะตัวแตกต่างกันแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง คุณสมบัติทางกายภาพของสาร มีสมบัติของสารที่สามารถสังเกตได้ง่าย เพื่อบอกลักษณะของสารอย่างคร่าวๆได้แก่สถานะของแข็ง ความอ่อน สี กลิ่น ลักษณะผลึก ความหนาแน่น หรือสมบัติที่อาจตรวจสอบได้โดยการทดลองอย่างง่ายๆ เช่น การละลายน้ำ การจุดหา การหาจุดเดือด การหาจุดหลอมเหลว และหรือการหาจุดเยือกแข็ง การนำไฟฟ้านะคะ สอง คุณสมบัติทางเคมี หมายถึงคุณสมบัติเฉพาะตัวของสารที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี เช่น การเกิดสารใหม่ การสลายตัวให้สารใหม่ การเผาไหม้ การระเบิด และการเกิดสนิมของโลหะค่ะ เกณฑ์ในการจำแนกสารนะคะ ในการศึกษาเรื่องสารจำเป็นต้องแบ่งสารเป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อให้เกิด โดยทั่วไปนิยมใช้คุณสมบัติทางด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อเป็นเกณฑ์ในการหลายเกณฑ์ด้วยกันค่ะ หนึ่ง ใช้สารได้ใช้สถานะเป็นเกณฑ์นะคะ โดยสารแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ของแข็ง หมายถึงสารที่มีลักษณะรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลง และรูปร่างเฉพาะตัวไม่สามารถทะลุผ่านหรือไม่สามารถบีบหรือทำให้เล็กลงได้ เช่น ไม้ หิน เหล็ก ทองคำ ดินทราย พลาสติก กระดาษ เป็นต้น สอง ของเหลว หมายถึงสารที่มีลักษณะไหลได้ มีรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ มีปริมาตรคงที่สามารถทะลุผ่านได้ เช่น น้ำ แอลกอฮอล์ น้ำมันพืช น้ำมันเบนซิน เป็นต้น สาม แก๊ส หมายถึงสารที่มีลักษณะฟุ้งกระจายอยู่เต็มภาชนะที่บรรจุ มีพลังงานในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ไปได้ในทุกทิศทางตลอดเวลา สามารถทะลุผ่านได้ง่ายและบีบอัดให้เล็กลงได้ เช่น อากาศ แก๊ส ออกซิเจน แก๊สหุงต้ม เป็นต้นค่ะ สอง ใช้ความเป็นโลหะเป็นเกณฑ์แบ่งได้สามกลุ่มคือ หนึ่ง โลหะ สอง อโลหะ สาม กึ่งโลหะนะคะ การละลายน้ำเป็นเกณฑ์แบ่งได้สองกลุ่มคือ สารที่ละลายน้ำและสารที่ไม่ละลายน้ำค่ะ ใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ธาตุค่ะหมายถึง สาร บริสุทธิ์ที่มีองค์ประกอบอย่างเดียว ธาตุไม่สามารถนำมาแยก สลายให้กลายเป็นสารอื่นโดยทางเคมี ธาตุมีสถานะเป็นของแข็งเช่นธาตุรังสี ตะกั่ว เงิน และดีบุก เป็นของเหลวเช่นปรอท เป็นก๊าซเช่นไนโตรเจน ฮีเลียม ออกซิเจน ไฮโดรเจน เป็นต้น ละลายหมายถึงสารเนื้อเดียว ที่ไม่บริสุทธิ์เกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปมารวมกัน สารผสมหมายถึงสารที่มีองค์ประกอบภายในแตกต่างกัน หรือสารที่มีเนื้อไม่เหมือนกันทุกส่วนเช่นพริกเกลือ คอนกรีต ดิน หรืออาจจะเป็นสารตั้งต้นตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันอยู่ โดยที่สารเหล่านี้ยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิม และไม่สามารถแยกออกจากกันได้โดยวิธีง่าย สารประกอบหมายถึงสารบริสุทธิ์เนื้อเดียวที่เกิดจากธาตุสองชนิดขึ้นไปเป็นองค์ประกอบ สารประกอบจะเกิดจากการรวมตัวของธาตุทางเคมี สามารถแยกให้เป็นสารใหม่หรือกลับคืนเป็นธาตุเดิมได้ สารประกอบจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวแตกต่างกันไป เช่น น้ำมีสูตรเคมีเป็น เอช ทู โอ นะคะ น้ำเกิดจากธาตุ ไฮโดรเจนและออกซิเจน แต่มีคุณสมบัติแตกต่างจากไฮโดรเจนและออกซิเจนนะคะ ในน้ำประกอบด้วย คาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน และออกซิเจน เป็นต้นค่ะ ธาตุและสารประกอบนะคะ ความหมายและสมบัติของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ กัมมันตรังสีหมายถึงรังสีที่แผ่ออกมาเองได้จากธาตุบางชนิด กัมมันตรังสีหมายถึงธาตุในธรรมชาติที่แผ่รังสีออกมาเอง เฮนรี่ เบคเคอเรล นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสได้ค้นพบกัมมันตรังสีโดยบังเอิญขณะที่ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับรังสี X กัมมันตรังสีมีคุณสมบัติแตกต่างจากรังสี X คือ มีความเข้มน้อยกว่ารังสี X การแผ่รังสีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รังสีเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ บางชนิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่น รังสี X รังสีอุลตราไวโอเลต รังสีอินฟราเรด บางอย่างเป็นอนุภาคเช่น รังสีที่เกิดอนุภาคอิเล็กตรอน รังสีที่ได้จากธาตุกัมมันตรังสีมีสามชนิดคือ รังสีอัลฟา รังสีเบต้า และรังสีแกมมาค่ะ คุณสมบัติของกัมมันตรังสีนะคะ หนึ่ง เดินทางเป็นเส้นตรง สอง บางชนิดเกิดการเลี้ยวเบนเมื่อผ่านสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า เช่น อัลฟาและเบต้าค่ะ สาม มีอำนาจทะลุทะลวงสารต่างๆได้ดี สี่ เมื่อผ่านสารต่างๆจะสูญเสียพลังงานไปโดยการทำให้สารนั้นแตกตัวเป็นอิออนและอิออนเหล่านั้นจะทำจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ปฏิกิริยาเคมี การเกิดรอยดำบนแผ่นฟิล์ม รูปถ่าย ห้ ห้า การเปลี่ยนแปลงสภาพนิวเคลียส หนึ่ง การแผ่กัมมันตรังสีเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงนิวเคลียส เมื่อนิวเคลียสปลดปล่อยรังสีออกมานิวเคลียสจะเปลี่ยนแปลงสภาพ เป็นนิวเคลียสของธาตุใหม่ สอง การแผ่รังสีอัลฟา นิวเคลียสของธาตุเดิมจะเปลี่ยนไปโดยที่มวลและนิวเคลียสเดิมจะลดลงเท่ากับมวล ของรังอนุภาคอัลฟา การแผ่รังสีของเบต้า ประจุไฟฟ้านิวเคลียสใหม่จะลดลง อิเล็กตรอน จะมีเพิ่มเป็นธรรมธาตุรังสีนะคะ รังสีแกมมาเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานของนิวเคลียส จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะตอมของนิวเคลียสที่แผ่รังสีแกมมาออกมาค่ะ ชนิดและอันตรายของกัมมันตภาพรังสีนะคะ รังสีแกมมามีอำนาจทะลุทะลวงมากและสามารถทำลายเนื้อเยื่อของร่างกายได้ รังสีอัลฟาและรังสีเบต้าเป็นรังสีที่มีคุณภาพสามารถทำลายเนื้อเยื่อได้ดี แม้จะมีอำนาจทะลุทะลวง เท่ากับรังสีแกมมา แต่ถ้าหากชนิดนี้ไปฝังอยู่บริเวณเนื้อเยื่อในร่างกายแล้วก็มีอำนาจทำลายไม่แพ้รังสีแกมมาค่ะ สาม รังสี X สามารถปล่อยประจุไฟฟ้าสูงในที่สุญญากาศได้ อันตรายอาจจะเกิดขึ้นถ้าหากรังสี X รั่วไหลออกจากเครื่องมือและไหลออกและออกสู่บรรยากาศ สัมผัสกับรังสี X มากเกินไป เช่นจากหลอดเอ็กซเรย์จะทำให้เกิดโรคผิวหนังที่มือ ลักษณะมีลักษณะหยาบ ผิวหนังแห้ง มีลักษณะคล้ายหูด แห้งและเล็บหักง่าย หากสัมผัสไปนานๆ กระดูกก็จะถูกทำลายค่ะ รังสีที่สามารถมองเห็นและรังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี เหนือม่วง รังสีชนิดนี้ไม่สามารถทะลุทะลวงผ่านชั้นผิวหนังได้ รังสีอุลตราไวโอเลตมีอันตรายรุนแรงกว่ารังสีไวโอ รังรังสีอินฟราเรดนะคะ และจะทำให้ผิวหนังไม่เกรียม และทำอะไรต่อเลนตา คนทั่วๆไปได้รับรังสีอุลตราไวโอเลตจากแสงอาทิตย์ ฉะนั้นคนที่ทำงานบริเวณกลางแผด กลางดวงแสงอาทิตย์แผดเผาติดต่อเป็นเวลานานจะทำให้ เกิด เกิดการไหม้บริเวณผิวหนังที่ถูกแดดค่ะ จะกลายเป็นเนื้อร้ายหรือมะเร็งได้นะคะ มีอันตรายต่อผิวหนัง หากผิวหนังของเราได้ไปสัมผัสเคมี ก็จะทำให้สารเคมีเนี่ยมีความไวต่อแสงมากค่ะ สมบัติของโลหะอะโลหะ และโลหะกึ่งโลหะนะอะโลหะนะคะ ธาตุโลหะเป็นธาตุที่มีสถานะเป็นของแข็งยกเว้นปรอทที่เป็นของเหลว มีเนื้อผิวที่มันวาวนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ช่วยอุณหภูมิช่วงอุณหภูมิระหว่างจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดต่างกันมากได้แก่ โซเดียม เหล็ก แคลเซียม ปรอท อลูมิเนียม แมกนีเซียม สังกะสี ดีบุกค่ะ ธาตุอะโลหะ มีได้ทั้งสามสถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊ส สมบัติส่วนใหญ่ตรงข้ามกับโลหะ คือผิวไม่มันวาว ไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน จุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำเป็นต้น ได้แก่ คาร์บอน ฟอสฟอรัส กำมะถัน โบรมีน ออกซิเจน ไฮโดรเจน คลอรีน ฟลูออรีนค่ะ ธาตุกึ่งโลหะ ได้แก่ โบรอน ซิลิคอน เป็นต้นค่ะ ธาตุกัมมันตรังสีหมายถึงธาตุที่มีคุณสมบัติแผ่รังสีออกมา และกลายเป็นอะตอมของธาตุอื่นๆ ปล่อยรังสีออกมาอยู่สามชนิดนะคะ หนึ่ง รังสีอัลฟา มีลักษณะเป็นนิวเคลียส บางครั้งอาจจะเรียกว่าอนุภาคอัลฟา ใช้ลักษณะเป็นรังสีอัลฟา เป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียม ซึ่งมีส่วนประกอบ สอง โปรตอน และ สอง อิเล็กตรอน มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกสอง มีมวล สี่จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดหก เอ เอ็ม ยู รังสีอัลฟา มีอำนาจทะลุทะลวงต่ำ ไม่สามารถทะลุผ่านแผ่นกระดาษหรือโลหะบางๆได้ และเนื่องจากมีประจุบวก เมื่ออยู่ในสนามไฟฟ้าจึงเบี่ยงเบนไปในทางขั้วลบ เมื่อวิ่งผ่านอากาศจะทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้ สอง รังสีเบต้า บางครั้งเรียกว่าอนุภาคเบต้านะคะ สัญลักษณ์จะคล้ายเป็นตัว บี นะคะ หรือรังสีเบต้ามีคุณสมบัติเหมือนอิเล็กตรอน คือมีประจุไฟฟ้าลบหนึ่ง มีมวลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ เอ เอ็ม ยู นะคะ เท่ากับมวลของอิเล็กตรอน รังสีเบต้ามีอำนาจในการทะลุทะลวง สูงกว่ารังสีอัลฟาประมาณ หนึ่งร้อย เท่า มีความเร็วในการเคลื่อนที่ใกล้เคียงกับแสง เนื่องจากมีประจุลบจึงเบี่ยงเบนไปทางขั้วบวกเมื่อเมื่ออยู่ในสนามไฟฟ้าค่ะ สาม รังสีแกมมาใช้สัญลักษณ์คล้ายตัว วาย นะคะ รังสีแกมมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นสั้นมาก คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ที เอ็ม ไม่มีมวลและไม่มีประจุ มีอำนาจทะลุทะลวงสูงสุด สามารถทะลุผ่านสิ่งกีดขวางได้อย่างดี ดังนั้น วัตถุที่กั้นรังสีแกมมาได้ต้องมีความหนา ความหนาแน่นและความหนามากพอที่จะกั้นรังสี เนื่องจากไม่มีประจุไฟฟ้า จึงไม่ไม่เบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าค่ะ ประโยชน์และโทษของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ประโยชน์นะคะ หนึ่ง ทำเตาปฏิกรณ์ปรมาณู ทำโรงงานไฟฟ้าพลังงานปรมาณู หรือเรือดำน้ำปรมาณูค่ะ สอง ใช้สร้างธาตุใหม่ในยูเรเนียมสร้างขึ้นโดยยิงผิวนิวเคลียสของธาตุหนักด้วยอนุภาคแอลฟาหรือด้วยนิวเคลียสต่างๆที่ค่อนข้างหนักและมีพลังงานสูง สาม ใช้ศึกษากลไกของปฏิกิริยาทางเคมีเช่น การเกิดปฏิกิริยาของเอสเทอร์ สี่ ใช้ในการหาปริมาณวิเคราะห์ ห้า ใช้ในการหาอายุของซากสิ่งมีชีวิต หก ใช้รักษาโรคมะเร็งนะคะ โทษของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ หากร่างกายได้รับโมเลกุลในเซลล์ มีการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถทำงานปกติได้นะคะ จะทำให้เกิดการถ่ายทอดทางพันธุกรรม จะเกิดการผ่าเหลาเมื่อเข้าไปในร่างกายสะสมในกระดูก อนุภาคอัลฟาที่อยู่ในร่างกายก็จะทำลายเซลล์นะคะ ที่ทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดแดงจะทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดได้ค่ะ สารประกอบนะคะ สารประกอบหมายถึงสารบริสุทธิ์เนื้อเดียวที่เกิดจากธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปเป็นองค์ประกอบ สารที่เกิดจากการรวมตัวของธาตุโดยวิธีการทางเคมีสามารถแยกสลายให้เกิดเป็นสารใหม่หรือกลับคืนสู่สารเดิมได้ สารประกอบมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างจากธาตุเดิมเช่นน้ำ มีสูตรเคมีเป็น เอช ทู โอ น้ำเป็นสารประกอบที่เกิดจากธาตุไฮโดรเจนและออกซิเจน แต่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากไฮโดรเจนและออกซิเจน น้ำตาลประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอน C ไฮโดรเจน H และออกซิเจน O เป็นต้นนะคะ การเกิดสารประกอบนะคะ สารประกอบเกิดจากการสร้างพันธะเคมีระหว่างอะตอมต่างกัน โดยใช้การแลกเปลี่ยน อนุภาคมูลฐานภายในอะตอมรวมตัวกันเป็นธาตุประกอบนั้นที่น่าสงสัยว่าประกอบขึ้นจากคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงและคุณสมบัติจากธาตุเดิมที่เป็นองค์ประกอบเช่นน้ำตาล ที่มีสารประกอบที่เกิดจากธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน และน้ำเกิดจากการประกอบของธาตุไฮโดรเจนและออกซิเจนดังรูปค่ะ ในรูปนะคะก็จะคือการเกิดขึ้นของน้ำนะคะ โดยการประกอบของธาตุไฮโดรเจนและออกซิเจน เมื่อประกอบออกมาแล้วจะกลายเป็น ทู เอช ทู โอ ก็คือน้ำค่ะ ธาตุและสารในชีวิตประจำวันนะคะ สารปรุงแต่งอาหารหมายถึงสารปรุงให้รสให้อาหาร ใส่ในอาหารเพื่อให้รสมีรสชาติที่ดีขึ้นเช่น น้ำตาล น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว ซอสมะเขือเทศ และให้รสชาติต่างๆ เช่น น้ำตาลให้รสหวาน เกลือ น้ำปลาให้รสเค็ม น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว ซอสมะเขือเทศ ให้รสเปรี้ยวค่ะ สอง สารทำความสะอาด ประเภทของสารทำความสะอาดแบ่งตามการเกิดได้สองประเภทคือ หนึ่ง สารที่เกิดจากการส่งสังเคราะห์ เช่น น้ำยาล้างจาน สบู่ก้อน สบู่เหลว แชมพูสระผม ผงซักฟอก น้ำยาทำความสะอาดพื้นเป็นต้น สอง ได้จากธรรมชาติ เช่น น้ำมะกรูด น้ำมะขามเปียก เกลือ เป็นต้นค่ะ การแบ่งตามวัตถุประสงค์การใช้งานเป็นเกณฑ์จะแบ่งออกได้สี่ประเภทนะคะ คือ หนึ่ง สารประเภททำความสะอาดร่างกายได้แก่สบู่แชมพูสระผมเป็นต้น สอง สารประเภททำความสะอาดเสื้อผ้าได้แก่สารซักฟอกชนิดต่างๆ สาม สารประเภททำความสะอาดภาชนะได้แก่น้ำยาล้างจานเป็นต้น และ สี่ สารประเภททำความสะอาดห้องน้ำได้แก่น้ำสารทำความสะอาดน้ำยาล้างห้องน้ำชนิดผงและชนิดเหลวค่ะ สารละลายนะคะ สารสารละลายนะคะ คุณสมบัติของสารละลายเมื่อถูกเมื่อเดิมตัวถูกละลายลงเมื่อเติมตัวถูกละลายลงไปในตัวทำละลาย จะได้สารละลายเกิดขึ้น ในนี้ผลทำให้สมบัติของทางกายภาพของตัวทำละลายบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงไปความแตกต่างทางกายภาพของสารละลาย กับตัวทำละลายบริสุทธิ์เรียกว่าสมบัติคอลิฟิตีฟ สมบัติคอลิฟิตีฟขึ้นอยู่กับจำนวนอนุภาคและจำนวนโมเลกุลของตัวถูกทำละลายในสาร ละลายในสารละลาย ไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวถูกละลาย สารละลายมีคุณสมบัติมีสมบัติคอลิฟิตีฟต้องเป็นสารละลาย นอนอิเล็กโทรไลต์ซึ่งไม่แตกตัวเป็นไอออนในสารละลาย และถูก ละลายต้องเป็นสารที่ระเหยยากทั้งคุณสมบัติคอลิฟิตีฟของสารละลายที่เป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับความดัน ไอ จุดเดือด จุดเยือกแข็ง และความดันออสโมซิสดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความดันไอของสารละลายต่ำกว่าความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ สอง ตัวเดือดของสารตัวละสารละลายสูงกว่าจุดเดือดของตัวทำละลายบริสุทธิ์ สาม จุดเยือกแข็งของ สารละลายต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายบริสุทธิ์ สี่ การแสดงออกของการแสดงแสดงความดันออสโมซิสค่ะ องค์ประกอบของสาร ละลายนะคะ คือ หนึ่ง ตัวทำละลายหมายถึงสารที่สามารถ ทำให้สารต่างๆใน ตัวทำละลายนะคะ เกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ สอง ตัวละลายหมายถึงสารที่ถูกตัวละลายละลายให้กระจายออกไป ในการทำปฏิกิริยาเคมีต่อกันค่ะ ความสามารถในการละลายของสารนะคะ มีความสามารถ ในการทำละลายของสารชนิดหนึ่งกับอีกชนิดหนึ่งสามารถหาได้จากอัตราส่วน ของการถูกละลายค่ะ กับตัวทำละลายหรืออัตราส่วนระหว่างตัวทำละลายกับ ตัวสารละลายในสภาวะที่สารละลายนั้นมีสภาวะอิ่มตัวซึ่งสามารถ บอกความหนาแน่นสูงสุดของสารละลายนั้นอีกด้วย ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น <clears throat> แรงระหว่างโมเลกุลกับตัวทำละลายกับตัวถูกทำละลาย ความอุณหภูมิ ความดันและปัจจัยอื่นๆค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการละลายนะคะ หนึ่ง คือความสามารถของการถูกละลายขึ้นอยู่กับชนิดของสาร เช่น โซเดียมคลอไรด์แต่บางชนิดอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะสามารถ ความสามารถในการละลายลดลง เช่นก๊าซทุกชนิดแคลเซียมโครเมตค่ะ ความดันในกรณีที่ก๊าซละลายของของเหลว ถ้าความดันก๊าซ จะละลายได้ดีกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ละลายในน้ำอัดลม ถ้าเราเพิ่มความดันปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายน้ำจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราเปิดฝาขวดลดความดัน จะทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หนีจากของเหลวนั้นคือก๊าซละลายได้น้อยลงค่ะ ต่อไปนะคะกรดเบสค่ะ ความหมายและคุณสมบัติของกรดเบสและเกลือนะคะ กรดคือสารประกอบที่มีธาตุไนโตรเจน เป็นองค์ประกอบประกอบและอะตอมของไนโตรเจน อะตอมให้โลหะหรือหมู่ธาตุที่เทียบเท่าโลหะ และเมื่อกรดละลายน้ำจะแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนค่ะ คุณสมบัติของกรดนะคะ มีธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ สอง มีรสเปรี้ยว สาม ทำปฏิกิริยากับโลหะเช่นตังสังกะสีแมกนีเซียมทองแดงดีบุกและอลูมิเนียมจะได้แก๊สไนโตรเจน สี่ ทำปฏิกิริยากับหินปูนซึ่งเป็นสารแคลเซียมคาร์บอเนต หินปูนสึกกร่อน ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้น้ำปูนใสขุ่น ห้า เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำมันสีน้ำเงินเป็นสีแดงค่ะ หก ทำปฏิกิริยากับเบสได้เกลือและน้ำเช่นกรดเกลือทำปฏิกิริยากับ โซดาแผดเผาหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบสได้เกลือโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงค่ะ เจ็ด สารละลายกรดทุกชนิดนำไฟฟ้าได้ดีเพราะกรดสามารถแตกตัวแตกแตกไฮโดรเจนไอออนค่ะ แปด กรณีฤทธิ์ในการกัดกร่อนของสารต่างๆได้โดยเฉพาะเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตถ้าถูก ผิวหนังจะทำให้ผิวหนังไหม้ปวดแสบปวดร้อนถ้ากรดถูกเส้นใยเสื้อผ้าเส้นใยก็จะถูกกัดกร่อนให้ไหม้ได้นอกจากนี้กรดยังทำลายเนื้อไม้กระดาษและพลาสติกบางชนิดได้ด้วยค่ะ เบสนะคะ เบสคือสารละลายน้ำที่แตกตัวให้ไอออน ไฮโดรไซด์ไอออนนะคะออกมาเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดจะได้เกลือกับน้ำหรือได้เกลืออย่างเดียวค่ะคุณสมบัติของเบสนะคะ หนึ่ง เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน สอง ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียไนเตรต ที่ให้แก๊ส จะให้แก๊สแอมโมเนียมีกลิ่นฉุน สาม ทำปฏิกิริยากับน้ำมันหรือ ไขมันได้สบู่ค่ะ สี่ ทำปฏิกิริยากับโลหะบางชนิด ห้า ลื่นคล้ายสบู่ค่ะ หก ทำปฏิกิริยากับกรดกับกรดได้เกลือและน้ำเช่นสารละลายโซดาไฟโซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับกรดเกลือกรดไฮ ไฮโดรคลอริกได้เกลือโซเดียมคลอไรด์หรือได้เกลือแกงใช้ปรุงอาหารนอกจากนี้โซดาไฟยังสามารถทำปฏิกิริยากับกรดไขมันได้เกลือโซเดียมหรือกรดไขมันที่เรียกว่าสบู่ค่ะ เกลือนะคะมีคุณสมบัติทั่วไปคือ หนึ่ง ส่วนมากนิยมเป็นผลึกสีขาวนะคะ เช่นแต่มีหลายชนิดนะคะ มีสีเช่นสีม่วงได้แก่ด่างทับทิมนะคะ สีน้ำเงินได้แก่ จุนสีนะคะสีส้มได้แก่โพแทสเซียมโครเมตสีเขียวได้แก่ไอออนซัลเฟตนะคะมีหลายรสเช่นรสเค็มได้แก่เกลือแกงนะคะรสฝาด ได้แก่สารส้มรสขมได้แก่ โพแทสเซียมคลอไรด์แมกนีเซียม ซัลเฟตนะคะ สาม นำไฟฟ้าได้นะคะ อิเล็กโทรไลต์นะคะ สี่ เมื่อละลายน้ำอาจแสดงปฏิกิริยากรดหรือเบสหรือกลางได้ ห้า ไม่กัดกร่อนแก้วและเซรามิกนะคะ ความเป็นกรดเป็นเบสของสารนะคะ เมื่อทดลองกับกระดาษลิตมัสจะพบการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ หนึ่ง สีเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง ไม่เปลี่ยนมีคุณสมบัติเป็นกรด เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แต่สีน้ำเงินไม่เปลี่ยนแสดงคุณสมบัติเป็นเบสค่ะ กระดาษลิตมัสทั้งสองสีไม่เปลี่ยนแปลงมีคุณสมบัติเป็นกลางค่ะ ความเป็นกรดเป็นเบสของสารเมื่อทดสอบกับสารละลาย ฟีนอฟทาลีนจะพบการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ หนึ่ง สารละลายฟีนอฟทาลีนเปลี่ยนเปลี่ยนจากสีชมพูม่วง สารนั้นมีคุณสมบัติเป็นเบส สอง สารละลายฟีนอฟทาลีนไม่มีใสไม่มีสี สารนั้นอาจจะเป็นกรดหรือกลางได้ ความเป็นกรดเป็นด่างของความเป็นกรดเบสของสารเมื่อทดสอบกับ Universal Indicator จะพบการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ เมื่อค่า pH มีน้อยกว่า เจ็ด สารละลายนั้นจะเป็นกรด ค่า pH มีมากกว่า เจ็ด สารละลายนั้นจะเป็นเบส แต่ถ้าค่า pH มีเข้ากับ เจ็ด สารละลายนั้นเป็นกลางนะคะ ตัวอย่างของเอ่อ ของต่างๆนะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับกระดาษลิตมัสนะคะ ศูนย์ถึง หก ค่ะ ก็จะมีความเป็นกรดนะคะ ยิ่งเลขน้อยความเป็นกรดก็จะสูงค่ะ แปดถึงสิบสี่ ก็คือปฏิกิริยาเบสนะคะ ยิ่งเลขสูงสูงนะคะ ค่าเบสก็จะสูงค่ะ ส่วนเจ็ดก็จะคือกลาง เป็นค่ากลางนะคะ ไม่มีกรด ไม่มีคุณสมบัติของกรดหรือเบสค่ะ กรดหรือเบสในชีวิตประจำวันนะคะ มีอยู่มากมายนะคะ สามารถจำแนกได้คือหนึ่งประเภททำความสะอาดนะคะ บางชนิดก็มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะ เช่นสบู่ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานค่ะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะ เช่นน้ำยาล้างห้องน้ำและเครื่องสุขภัณฑ์ค่ะ สอง สารที่ใช้ในทางเกษตรได้แก่ปุ๋ย ปุ๋ยบางชนิดก็จะมีกรดเป็นเบสนะคะ เช่นปุ๋ยยูเรียค่ะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะ เช่นแอมโมเนียคลอไรด์ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกลางนะคะ เช่นโพแทสเซียมไนเตรตค่ะ สารปรุงแต่งอาหารนะคะ บางชนิดก็จะมีสมบัติเป็นเบสค่ะ เช่นน้ำปูนใสน้ำขี้เถ้านะคะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะ เช่นน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวน้ำมะขามค่ะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกลางนะคะ เช่นผงชูรสเกลือแกงน้ำตาลทรายค่ะ เป็นยารักษาโรคนะคะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นเบสค่ะ เช่นยาแอสไพรินวิตามินซีนะคะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะคะ เช่นยาลดกรดยาธาตุค่ะ ใช้ในเครื่องสำอางนะคะ บางชนิดก็จะมีคุณสมบัติเป็นกลาง เช่นน้ำหอม สเปรย์ฉีดผม ยารักษาสิวสิวฝ้าค่ะ ค่ะ ในเนื้อหาเรื่องนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ